สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับโดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับห้าเก้าเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณอ่ะของเขาคนนั้นนะครับได้เป็นไพ่ World of Fortune นะครับสองถ้วยว้าวแล้วก็เป็นไพ่เด็กถือไม้สี่ถ้วยแล้วก็เป็นไพ่ไหนถือไม้นั่นเองนะครับความรักความสัมพันธ์เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างดูเปิดมาเนี่ยโอเคเลยนะดูดีมากกับความสัมพันธ์เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามีทั้ง Wheel of Fortune นะครับมีทั้ง Two of Cups เกิดขึ้นมันเป็นพลังงานที่ดีมากสำหรับความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวเมษนะครับที่อาจจะทำให้เขามีความรู้สึกดีๆความประทับใจก่อนต่อตัวคุณถึงแม้ตัวคุณเองนะครับอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องเหมือนกับก้าวไปข้างหน้านะใช่ไหมครับพอไพ่อัศวินถือ ไม้แปลว่าเรามี passion มีความรักมีความสัมพันธ์หรือเขาอาจจะมี passion มีความรักความสัมพันธ์สำหรับตัวเราแต่บางครั้งมันก็มีบ้างแหละที่จะมีพลังงานของความรู้สึกที่อาจจะมีวิตกกังวลมีความน้อยเข้ามาในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกบ้างแต่ก็อยากจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่อาจจะดูแบบเป็นอุปสรรคในระหว่างทางเล็กๆน้อยๆมันไม่ได้เป็นอะไรที่ใหญ่โตมันไม่ได้เป็นอะไรที่ทำให้คุณกับเขานั้นมีปัญหากันได้แบบมากมายเนาะเดี๋ยวเราต้องเปิดไพ่ต่อนะครับว่าไพ่มันจะมีปัญหาเข้ามาไหมแต่ว่าถ้าไม่มีปัญหาเนี่ยแสดงว่าความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยถึงแม้มันอาจจะดีแค่ไหนแต่มันอาจจะยังไม่ได้ดีเท่าที่คุณอาจจะรู้สึกหรืออาจจะไม่ดีในเท่าที่เขารู้สึกก็ได้เพราะว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ในแต่ละคนเนี่ยนะครับมันดีมากดีน้อยนะครับมันต่างกันแต่ว่าก็อยากจะบอกว่ายังไงก็อย่าไปโฟกัสกับสิ่งที่มันดีมากดีน้อยขอให้มันดีไว้ก่อนเถอะยังไงมันก็คือดีกว่าไม่ดีถูกไหมดังนั้นเราก็พยายามที่จะต้องเติมเต็มความรู้สึกในสิ่งต่างๆผมคิดว่านะครับวงล้อแห่งโชคลาภหรือโชคชะตาเนี่ยมาพร้อมกับไพ่สองถ้วยคิดว่าคุณสามารถที่จะมีโอกาสของความสัมพันธ์ที่ลงเอยแล้วก็การลงตัวกับความรักที่ดีและยังสามารถที่จะมีการ มี passion มีการดึงดูดกันและกันมีในเรื่องของการมีพลังงาน energy ค่อนข้างสูงโดยเฉพาะกับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีธาตุเดียวกับตัวคุณเลยมันเป็นพลังงานที่ดีแล้วก็สามารถที่จะไปในทิศทางที่คุณนั้นปรารถนาได้นะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าไพ่จะให้โอกาสใดๆกับตัวคุณนะครับมากกว่านี้อีกไหม ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวเมษลัคนาเมษด้วยนะครับ เด็กถือเหรียญ แปดไม้ ไพ่หกเหรียญ Strength แล้วก็เป็นไพ่ Three of Wands อิทธิพลใต้สำรับได้แปดนะครับแปดเหรียญโอเคความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณนะครับมีโอกาสที่จะมีความรักที่มีการพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จมี passion ดึงดูดอันมหาศาลที่เขามีต่อตัวคุณนะแล้วเขามีโอกาสที่จะมีในเรื่องของความรู้สึกที่แบบ อยากจะปลดล็อกในบางสิ่งที่อาจจะดูติดค้างอยู่ในความรู้สึกของเขาอาจจะยังมีอะไรที่ยังดูไม่สุดสำหรับตัวเขาแต่ถ้าตัวเขาเองเนี่ยใช้เวลากับการคิดการตัดสินใจอะไรบางสิ่งนะครับกับตัวเองมากขึ้นเนี่ยรู้เลยนะครับหรือการได้รับการใส่ใจการดูแลกับตัวคุณมากขึ้นจากแปดเหรียญเนี่ยบอกเลยว่าเขาจะแบบมี passion มีความรู้สึกดีๆนะครับมีแรงปรารถนาแบบก้าวกระโดดเนาะไพ่แบบนี้เลยแปดไม้นะครับแปดไม้เนี่ยแปลว่าความรู้สึกที่มันพุ่งไปแล้วมันหยุดยั้งไม่ได้มันมีความรู้สึกแบบ คือใจมันแบบห่วงหาใจมันต้องการใจมันเรียกร้องนะครับที่อยากจะมีความรู้สึกดีๆความสุขความสมหวังที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขานะครับมันเป็นความรู้สึกที่เขาแบบเหมือน เขาก็คงจะประหลาดใจตัวเองว่าทำไมอยู่ๆ passion ความรักความสัมพันธ์ของเขานั้นมันพุ่งทะยานไปสู่ความรู้สึกที่ไม่สามารถหยุดยั้งความรู้สึกที่อยากจะมีคุณหรืออยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณนะครับมากกว่านี้เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าอยากจะให้ความรู้สึกดีๆหรือความรักความสัมพันธ์ที่ได้รับโอกาสสิ่งต่างๆหรือการพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อยากจะมีความเป็น successful ได้แบบเต็มที่นะครับทำให้เขาอาจจะหันกลับมา มองคุณที่ดีขึ้นใส่ใจดีขึ้นดูแลคุณดีขึ้นนะครับให้ความสำคัญกับตัวคุณมากขึ้นอะไรประมาณนี้ บอกไว้เลยว่าวงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยมันเป็นพลังงานในการดึงดูดอันมหาศาลที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นกลับตาลปัตรหรือการเปลี่ยนแปลงนะครับจากหน้ามือเป็นหลังมือนะใครที่มีความรักความสัมพันธ์เหนื่อยๆเนื่องๆหนืดๆไม่ได้ดั่งใจนะครับบอกเลยว่ามันจะเปลี่ยนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปในทิศทางที่ตรงกันข้าม Wheel of Fortune เนี่ยมันคือการหมุนนะครับ การหมุนเนี่ยเหมือนเราหมุนวงล้ออะครับ หมุนมันก็จะหมุนติ้ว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 เลย คือแบบมันก็จะมาหยุดปุ๊บอยู่ที่เรานะครับ เพราะว่าอะไร เพราะตัวคุณได้สองถ้วย แปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะมาถึงณจุดที่เป็น soulmate นะครับ หรือบางคนอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีการ up และพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับ เป็นจนถึงขั้น twin flame กันนะครับ แล้วก็เป็นในเรื่องของความรู้สึกที่มีความแบบ ความรักที่มีแรงปรารถนา มีความรู้สึกดีๆ การเติมเต็มกันดีๆ มากขึ้นนะครับ หลังจากที่เขาอาจจะเก็บความรู้สึก moment สิ่งต่างๆ มากขึ้น ใส่ใจดูแลเรานะครับ มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ มี passion มีความดึงดูดใจความรู้สึกในสิ่งต่างๆ มากขึ้น มันทำให้เขากล้านะครับ คิดหรือตัดสินใจอะไรเนี่ย ที่จะทำให้เกิดความรู้สึกแบบพัฒนาและโดดเด่นมากกว่านี้นะครับไพ่ตัวเองแปลว่าการที่เขายอมรับตัวเองนะ เพราะว่าในอดีตเขาอาจจะปิดกั้นหรือเขาอาจจะสร้างกำแพง หรือเขาอาจจะแบบยังไม่ make sure แต่พอเขาเข้มแข็งเมื่อไหร่ พอเขามีความรู้สึกว่า คุณกับเขาอ่ะมีแรงดึงดูดกันมากขนาดเนี้ย ยังไงเขาก็มีโอกาสที่จะ commit กับเรา ยังไงเขาก็มีโอกาสที่จะมีความรู้สึกที่อยากจะเป็น อทองแผ่นเดียวกันกับเรา อยากจะมีความรักความสุข หรือมีอะไรที่มันเป็นรูปธรรมกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีต่อกันมากกว่านี้ จึงทำให้ความสัมพันธ์ของคุณไปถึงความ successful ความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน หรือพลังงานของจักรวาลจะดึงดูดให้เขาอะเข้ามาในชีวิตของเรา และทำให้ความรักของเรานั้นมันเติบโตนะครับ มันมีความรู้สึกแบบอบอุ่น มันมีความรู้สึกเหมือนแบบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ดีขึ้น มีความรู้สึกแบบคล้อยตามกันเนาะ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ความรักนั้นมัน ไปถึงขั้นในเรื่องของความแบบนิรันดร์อ่ะ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก แต่มันก็คือความสุขที่มันเติมเต็มแบบ fulfill นะครับ แล้วก็ความรักที่ได้ในเรื่องของสิ่งที่เราปรารถนา เขากับเราก็จะเป็นคู่เป็นคนรักที่ดีต่อกันนะครับ มีความคิดเหมือนเหมือนกัน มีอะไรที่ลงเอยกันและกันได้นะครับ มันก็เลยทำให้ชาวเมษนั้นมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังกับการเติมเต็มกันและกันได้แบบขีดสุดในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้สิบถ้วยจะไม่ได้ขึ้นแต่สองถ้วยก็เป็นอะไรที่สามารถบ่งบอกได้แล้วกับวงล้อแห่งโชคลาภเนี่ยยังไงมาพร้อมกันเนี่ยคุณมีโอกาสสำเร็จและ success ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในมือคุณแล้วนะครับ คุณแค่พยายามอีกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามสิ่งที่คุณปรารถนานะครับ แม้กระทั่งใครที่เงียบนิ่งห่างหายกันไป ความรักเหนื่อยๆเนืองๆอย่างที่บอกเนี่ย ก็จะกลับมามีชีวิตชีวา กลับมามีรสชาติ กลับมามีความรู้สึกดีๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ พยายามเติมเต็มความรู้สึกและ ปล่อยวางนะครับ อะไรที่มันเป็น toxic อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็น negative โยนทิ้งไป เราจะได้เริ่มต้นกับความสัมพันธ์ เพราะเราจะได้มีการแบบ รี ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นพัฒนาไปอย่างเต็มที่สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ